สวัสดีครับพบกับช่อง DIY Baysri อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการทำบายศรี ใบตองอ่อนแม่ 9นะครับ ขั้นแรกเราก็มาทำในส่วนของ เปียยอดก่อนนะครับ อันนี้เลือกส่วนที่อ่อนที่สุดนะครับสำหรับทำ ม้วนในส่วนของปลาย ฉีกไว้ให้ใหญ่หน่อยนะครับ ประมาณ4 เซน อันนี้ก็คือจะเลือก ทำ ในส่วนของ4 ชิ้นก่อน ตัดในส่วนของโคนและส่วนปลายออกนะครับ เหลือไว้แต่ส่วนของในส่วนตรงกลางนะครับ ส่วนตรงกลางมันจะอ่อนหน่อย ต่อไปก็คือฉีกใบตองไล่ สีนะครับ ใบตองอ่อนของเราแผ่นใหญ่หน่อยนะครับ ก็เพื่อนๆก็แยกไว้สีแยกสีไปตาม ที่เราต้องการนะครับ แผ่นหนึ่งก็อาจจะแยกได้อยู่ที่4 สีหรือ5 สีนะครับ อันนี้ผมจะฉีกใบตอง สีแรกนะครับ ให้ได้ทั้งหมด4 ชิ้นก่อน ฉีกแล้วเราก็ไปเตรียมไว้นะครับ อันนี้ชั้นที่2แม่ 9นี้ผมจะทำทั้งหมด ประมาณ9 ชั้นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเสริมในส่วนของใบตองแก่อีกทีนึง แล้วก็ค่อยเข้าช่อนะครับ แบบนี้ตัดส่วนโคนกับส่วนปลายออก ให้เหลือแต่ส่วนกลางเตรียมไว้นะครับ สีที่3ก็ฉีกขนาด4 ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ ขนาดที่ฉีกก็ประมาณ2 เซนครึ่ง ตรงนี้จะเป็นส่วนของสีที่สีนะครับ อาจจะเห็นว่าสีมันไม่ต่างกันแต่จริงๆแล้วเฉดสีมันจะค่อยไล่จากอ่อนไปแก่นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดในการไล่สีคือใบตองอ่อน1แผ่นเพื่อนก็ฉีกไปเลยนะครับ ตาม ตั้งแต่สีไออ่อนอันแรก ไปจนถึงสีสุดท้าย ไปถึงตรงปลายสุดนะครับ มันก็จะได้ไล่ขนาดสีตามที่เราต้องการได้นะครับ นี้ฉีกทีละสี ก็ตัดออกให้เหลือแต่ส่วนของตรงกลางนะครับ เราก็ได้5 ชิ้นแล้วหรือ5เฉดสีแล้ว เราก็จะได้เฉดสีที่6แล้วนะครับ สีนี้ก็จะเป็นสีที่7นะครับ จะเห็นว่าสีมันจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่จะเป็นสีที่8นะครับ แล้วก็จะเป็นสีที่9นะครับ จะเข้มหน่อย จากนั้นเราก็ทำการ จัดเรียงใบตองอ่อนมาอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการ ทำเปียยอดของเราก็คือจับมาไว้ เป็นชุดเป็นชุด ชุดละ9ชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เรียงสีไว้เป็นชุดแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปคือเป็นวิธีการ ทำ ในส่วนของเปียยอด นำ ส่วนของใบตองที่อ่อนที่สุดนะครับ ที่เราเตรียมไว้เนาะเมื่อกี้ มาม้วนนะครับ ลักษณะการม้วนก็คือม้วน เหมือนที่เราม้วนใบตองแก่นะครับ แต่ว่าค่อยๆทำอย่าง เบามือนะครับ ไม่ให้ใบตองอ่อนของเราช้ำง่ายนะครับ แล้วก็แม็กไว้ ชุดแรกที่เราเตรียมไว้นะครับ ระยะที่เราจะต้องเว้นไว้ก็แค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ห่อมา เพื่อนๆพรมน้ำได้นะครับในขั้นตอนนี้แต่ว่าอย่าให้น้ำมัน ติดแฉะเกินไป เดี๋ยวเวลาเราเอามาทำเปีย ถักเปียในส่วนของยอดใบสีมันจะลื่นเกินไปนะครับ ฉีดน้ำพรมๆได้นะครับ แม็กไว้ประมาณ3ชั้นแล้วก็ ทำประมาณ3ชั้นแล้วก็แม็กไว้ก็ได้นะครับ ในส่วนที่มันเกินออกก็เล็มๆออกได้ครับ แล้วก็ เปียมาทีละชั้น ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัด ในการเปียไปเรื่อยๆนะครับ จะ เปียเสร็จแต่ละชั้นก็แม็กไว้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาแม็กควรระวังอย่าให้ แม็ก มันกินเข้าไปในเนื้อใบตองอ่อนมากเกินไป กดให้พออยู่แค่เล็กน้อยนะครับ แบบนี้ก็ได้ ทำทีละชั้นนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้มันเกินมาก็เล็มออกนะครับ และเราก็จะได้เปียยอดใบตองอ่อนสำหรับไปทำแม่บายศรีแล้วนะครับ นำเปียยอดนะครับ ต่อไปคือวิธีการเข้าช่อนะครับนำเปียยอดที่เราทำไว้แล้วนะครับ มา ต่อด้วยใบตองเข้ม อีก2ชั้นนะครับ แม็กไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของนิ้วใบตองอ่อนของเรานะครับ ก็จะเรียงนิ้วตั้งแต่ สีอ่อนมากไปจนถึงสีเข้มมากนะครับ เพื่อความสวยงามใน การทำช่อบายศรีของเรานะครับ เหมือนเดิมนะครับนำเศษใบตองมาต่อ ส่วนของเปียของเรา ก่อนจะเข้าช่อนะครับ นำนิ้วบายศรีมาวางไว้นิ้วแรกที่เราเรียงไว้ แม็กด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผ้านุ่งนี้มีขนาดอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่5 เซนนะครับ นุ่งเสร็จแล้วก็ แม็กไว้ตัดส่วนเกินออก ต่อไปก็เป็นนิ้วที่2นะครับ นิ้วใบตองอ่อนมันจะลื่นหน่อยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆ ต้องจับไว้อย่าให้มันหลุดนะครับ เสร็จแล้วก็ตัด ที่การเก็บรักษาใบตองอ่อนระหว่างทำก็คือต้องฉีดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ฉีดพรมน้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าเปิดพัดลม ใส่โดยตรงนะครับ ไม่งั้นเขาจะเหี่ยวเร็วมากเลย ที่การทำใบตองอ่อนนะครับ ช่อใบตองอ่อนเพื่อนๆ ควรระมัดระวังนะครับ ให้เบามือ สักหน่อย ไม่งั้น ถ้าเรากดแรงเกินไปอาจจะทำให้ ใบตองอ่อนของเราช้ำได้นะครับ แล้วทำมาจนครบ9นิ้วแล้วนะครับ จัดทรงให้นิ้วเรียงกันสวยงามนะครับ แล้วก็ นำใบตองมาปิดไว้ด้านหลัง ห่อพับกลับมาด้านหน้านะครับ ห่อพับกลับมาอีกด้านนะครับ แล้วก็ตัดในส่วนของ เล็มในส่วนเกิน แล้วก็เราก็จะได้บายศรี ใบตองอ่อนแม่ 9นะครับ ในลักษณะนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ